สวัสดีค่ะพี่น้องปองปานสุขุสุขคน คนรอยเอ็ดคอยคนรอยเอ็ด อำเภอพลทองอยากมาเป็นนักร้องเสียงก็บ่ดี เสียงบ่ดีไปนะพี่น้องลูกคอเก้าสั้นแปดสั้นค่ะพี่น้องเอ้ย มื่อนี้ก็บ่มีอะไรค่ะพี่น้องสิมาแนะนำ watercress ค่ะพี่น้อง watercress หรือผักสลัดน้ำพี่น้อง ผักสลัดน้ำ เป็นของพวกที่กัมพูชาเขาจะ กินกันเยอะมากแถวนี้นะแถวกัมพูชา มันมีประโยชน์ยังไงมันมีประโยชน์ทางด้านสมุนไพรยังไงพี่น้อง เรามาดูกัน watercress มันมีสารต้านอนุมูลอิสระที่เยอะมาก มันมี แคลเซียม อยู่ที่สามร้อยมิลลิกรัม ร่างกายของคนเราต้องการแคลเซียมอยู่ที่วันละ หนึ่งพัน หรือ หนึ่งพันสองร้อย เนาะ แล้วแต่ เด็กเล็กผู้ใหญ่ แล้วเราต้องการโพแทสเซียม วันละสามร้อยสามสิบ ตัว watercress มีอยู่ที่สามร้อยสามสิบเป๊ะ นะพี่น้องนะ เราต้องการธาตุเหล็กอยู่ที่สิบสองมิลลิกรัม สิบสองมิลลิกรัม ตัว watercress มีอยู่ หนึ่งจุดแปด มิลลิกรัมพี่น้อง แล้วก็เราต้องการวิตามินเคอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ มิลลิกรัมต่อวันนะอันนี้คือต่อวันนะที่พูดเนี่ยคือต่อวันนะพี่น้องเด้อ ใน watercress มีที่สองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเมื่อต่อ วิตามินเอเนี่ยวิตามินเอช่วงนี้วิตามินเอต้องเยอะมากเลยลูกเต้าอยู่เรียนออนไลน์ออนไลน์โอ้ยพี่น้องเอ้ยปวดหัวในการเรียนออนไลน์พี่น้อง ได้โตนสายตาลูก มาเถอะ ร่างกายต้องการวิตามินเอมื้อหนึ่งที่ สามพัน ไอ ยู watercress มีอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยสามสิบ ไอ ยู ซึ่งมันเกินสำหรับที่จะเบิ่งดูแลดวงตาเขาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย วิตามิน บี หนึ่งร่างกายต้องการอยู่ หนึ่งจุดห้า มิลลิกรัม ตัว watercress มี ศูนย์จุดศูนย์แปด มิลลิกรัมพี่น้อง วิตามิน บี สาม ร่างกายต้องการที่ หนึ่งจุดหก มิลลิกรัม watercress มีอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหกเก้า มิลลิกรัม เอาละค่ะวิตามินซีตัวนี้ ในการต้าน อ่าอะไรอะต้าน วิตามินซีก็ทำให้แบบ เลือดบ่ออกตามไรฟันนี่สิเนาะ สร้างภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานอีหยังกะว่าเนี่ยเนาะ ร่างกายต้องการอยู่ที่เจ็ดสิบห้ามิลลิกรัม watercress มีอยู่ที่ หกสิบห้าจุดหก มิลลิกรัมอ่ะพี่น้องพี่น้องว่า watercress มันมหัศจรรย์มันเป็นพืชที่ เป็นพืชที่สุดยอดเลยเหรอมันเป็นพืชที่ ที่ต้องหามาปลูกไว้เลยเหรอพี่น้อง มันถอประโยชน์ขนาดนี้แถมมันต้านอนุมูลอิสระต้านอนุมูลอิสระอะไรมันคือต้านมะเร็งได้เป็นถอต้านมะเร็งได้ถึง โอ้กี่ชนิดวะเนี่ยมันแบบ หลายชนิดเลยอะต้านมะเร็งอะพี่น้อง อันนี้นี่เก็บมาแล้วเนี่ยอันนี้เลาะออกแล้ว เลาะออกนี่สิเอาไป อันนี้มีดมันมีดปาดหมากอีแม่เนี่ยมีดปาดผักแถวนี้ล่ะ ก็สิเอาไปล้างดีๆ แล้วเขาให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้ให้ลูกกิน ต้มใส่มาม่าก็ยังเลิศพี่น้องโอ้ยอยู่บ้านกินแต่มาม่าพี่น้องเอ้ยมาม่าเกาหลีเนี่ยโอ้ยตาไม เต็มอยู่ซองอ่ะ พอนิดหน่อยมันอยู่บ้านน้องก็เบื่อน้องก็จะเฮ็ดไหนล่ะว่างไงไม่ได้กินว่างก็หาเขาตะครัวแลนเรียนหนังสือแล้วก็ แลนทั้งกินทั้งเรียนว่ะโอ้พี่น้องเอ้ยสุดยอด อืม เดี๋ยวสิอ่านงานไหน เดี๋ยวขออนุญาตอ่านให้ฟังนิดนึงว่ามันมี ส่วนสำคัญอย่างเนี้ยเด้อ เขาว่าสารประกอบในวอเตอร์เคสที่สำคัญคือ กลูโคซิโนเลต ฟีโนลิกและฟลาโวนอยด์เมื่อคุณเคี้ยวหรือหั่นวอเตอร์เคส สารกลูโคซิโนเลตจะแตกตัวเป็น ไอโซไทโอ ไซยาเนตนะสัน ตัวนี้หนึ่งนั้นก็คือตัว พีเนลเนต ทิล ไอโซไทโอไซยาเนตนะสัน ซึ่ง มาจากงานวิจัยมากกว่าห้าสิบงานที่พบว่ามีฤทธิ์ยับยั้งและป้องกันมะเร็งพี่น้อง ว่าจังไหนเอาแค่แค่นี้ก็พอแล้วมั้งข่อยว่าเอาเธอยับยั้งมะเร็งนี่ก็พอแล้วล่ะ บ่ต้องอย่างอื่นแล้วมั้ง เนาะ เอาละพี่น้อง จังไหนก็หามาปลูกไว้เลยพี่น้องเด้อสำหรับวอเตอร์เคส ปลูกง่าย ตายยากบูซานเว้ย